แขวนมวลห้าสิบกรัมครับ ที่ปลายล่างของสปริงซึ่งแขวนในแนวดิ่งนะครับโดยที่ปลายบนยึดไว้ ถ้าดึงมวลเล็กน้อยทำให้สปริงสั่นขึ้นลงวัดเวลาในการสั่นสิบรอบได้ห้าวินาที หากเปลี่ยนมวลเป็นสองร้อยกรัมจะวัดคาบการสั่นได้เท่าไหร่นะครับลักษณะนี้เป็นข้อแจกแต้มนะครับที่ว่า เปรียบเทียบของสอง สองสิ่งนะครับของสองสิ่งอย่างเช่น จากตอนแรกนะครับห้าสิบกรัมก็เปลี่ยนเป็น นะฮะ สองร้อยกรัมนะครับ แต่มวลนะครับเปลี่ยนแต่ค่า K ไปครับ ค่า K ไม่เปลี่ยนก็คือหมายความว่าเป็นสปริง อันเดิมนะครับ แค่นั้นเองนะครับ แล้วคาบนะครับ คาบวันที่หนึ่งนะครับเขาก็บอกมาว่า ห้าวินาทีนะครับ จะเคลื่อนที่ได้สิบรอบนะครับ เพราะนั้นถ้ารอบเดียวนะครับก็คือคาบนะครับมีนิยามว่า เวลาที่เคลื่อนที่ครบหนึ่งรอบใช่ไหมครับเพราะนั้นก็หารกันก็ได้ ศูนย์จุดห้า วินาทีนั่นเองนะครับ นี่ก็คือคาบนะครับ ในตอนที่หนึ่งนะครับส่วนตอนที่สองก็เป็น ที สอง ครับเป็นสิ่งที่โจทย์เขาสนใจนั่นเองนะครับ ก็มีแค่นี้ เพราะฉะนั้นสมการก็คือ ที หนึ่ง นะครับ สอง พาย square root นะครับ m หนึ่ง ส่วนด้วย k นะครับ ให้เป็นสมการที่หนึ่ง แล้ว ที สอง เท่ากับสอง พาย square root เอ็ม สอง ส่วนด้วย k อันนี้ให้เป็นสมการที่สอง เอาสมการที่หนึ่งตั้งหารด้วยสมการที่สองครับ ก็จะได้ ที หนึ่ง ส่วนด้วย ที สอง นะครับ เราดูอย่างนี้ตัดกันเลยก็ได้นะครับตัดกันไปส่วนค่า k เองครับก็คงที่อย่างที่เคยบอกมาเมื่อกี้นะครับก็คือตัดกันไปนะครับเพราะฉะนั้นมันจะได้ว่า square root อะไรครับ เอ็ม หนึ่ง ส่วนด้วยนะครับ เอ็ม สอง เป็นลักษณะนี้นะครับ บางคนนะครับอาจจะจำสมการนี้ได้เลยนะครับ ก็อาจจะเร็วไปเนี่ยก็ก็ดีนะครับที่มันเร็วนะครับ ก็ทำได้เร็วขึ้นนะครับแต่ว่าก็ไม่จำเป็นนะครับก็ขอให้เข้าใจ concept หลักๆก็พอนะครับส่วนสมการนี่ลองไปแก้ในห้องสอบก็ น่าจะไม่มีปัญหานะครับค่อยๆคิดไปก็ได้นะครับ เพราะว่าข้อสอบสมัยนี้นี่เป็นไม่ใช่ข้อสอบแบบ high speed นะครับเป็นข้อสอบที่ให้เวลามา พอดีกับ ที่ จำนวนข้อสอบเหมือนกันนะครับ แต่ว่าที่จะทำไม่ได้คือไม่เข้าใจซะมากกว่านะครับตรงนั้นนะครับอันนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวของคุณนะ คราวนี้ครับเรา มาแทนค่านะครับ ที หนึ่งก็คือ ศูนย์ จุดห้า นะครับ สิ่งที่โจทย์เขาสนใจก็คือ ที สอง ครับ เอ็ม หนึ่ง ครับนี่คือ เอ็ม หนึ่ง นะ ส่วนนี้เป็น เอ็ม สอง นะครับ หน่วยเท่ากันอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่จำเป็นต้องแปลงเป็นหน่วยกิโลกรัมก็ได้นะครับ ก็เป็นหน่วยกรัมนะฮะนึกไว้ในใจนะครับ ก็ตัดกันออกไป หน่วยก็ตัดกันออกไป ก็กลายเป็นอะไรครับ ศูนย์จุดห้า หารด้วย t สอง เท่ากับ square root หนึ่งส่วน สี่นะครับ เพราะนั้นเท่ากับหนึ่งส่วนด้วยสอง เพราะนั้น t สองครับ แล้วก็เท่ากับหนึ่งวินาทีนั่นเองอ่าตอบแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่าจะช่วยให้นักเรียนเข้าใจมากขึ้นนะครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ